รูปแบบใหม่นะครับที่เรียกกันว่า
ฟุตบอล 4 คนรูปแบบใหม่
4v4 นะครับซึ่งบริษัทดูนาวนะครับที่ก่อตั้งโดยเคซุเกะฮอนดะนักฟุตบอลระดับตำนานของญี่ปุ่นนะฮะ
หรือที่เรียกว่า 4v4 เพื่อพัฒนาเด็กในช่วงวัยที่สำคัญ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น
ได้ตั้งเป้าแล้วก็ปฏิวัติวงการฟุตบอลด้วยการตั้งรายการ 4v4 นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันแบบ 4 คนรูปแบบใหม่ เพื่อพัฒนาวัยที่สำคัญนะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็เกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 นะครับปรากฏว่าประสบความสำเร็จในการจัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมีผู้แข่งขันมากกว่า 4,000 นัดนะครับดึงดูดทีมทั้งหมด 1,300 ทีม ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างกว้างขวางนะครับกติกาสำคัญที่สุดก็คือไม่มีโค้ชในสนามนะครับโดยส่งเสริมให้ผู้เล่นนั้นมีอิสระในการตัดสินใจแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมได้อย่างเต็มที่นะฮะซึ่งการแข่งขัน 4v4 ฤดูกาล 2024 ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะมาจัดการแข่งขันในรายการนี้ของบริษัทด้วยนะครับซึ่งก็วางแผนว่าจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับโดยเมื่อวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ที่สนามโปโลนะครับแขกรับเชิญก็คือเคซุเกะฮอนดะซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งก็คืออิชิอินะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทยซึ่งก็มีการเปิดตัวเคซุเกะฮอนดะนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็มีการสาธิตนะครับรูปแบบของ 4v4 นะครับอย่างเป็นทางการซึ่งฮอนดะก็ส่งข้อความถึงเด็กๆไทยนะครับบอกว่าการแข่งขันรายการแบบนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนาและก็ส่งเสริมให้นักกีฬามีศักยภาพขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับสามารถที่เข้าไปติดตามรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์ก็คือ 4v4 นะครับ Japan นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับที่จะให้ติดตามรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาในช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวของฟุตบอลทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้ติดตามมากมายสักครู่กลับมาครับ